เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ก่อน การที่เราสร้างสติกเกอร์ออกมาแบบนี้นะผม มันจะเป็นไฟล์ PNG ก็คือไฟล์จะไม่มีพื้นหลัง ที่เป็นพื้นหลังสีขาวแบบนี้มันจะเป็นโปร่งใสนะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันทำออกมามันไม่เป็นโปร่งใสเนี่ย เราสามารถ die cut โดยใช้ Canva หรือ Photoshop เนี่ย die cut ออกมานะผม พอเรา die cut ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตัดเป็นรูปๆแบบนี้นะครับผมแบบนี้ เนี่ยมันก็จะมีพื้นหลังอันนี้ผมตัดไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เนี่ยมันก็จะแบบว่า มีแบบนี้นะผมพื้นหลังเนี้ย สวัสดีครับพี่ๆก็อยู่กับแอดมินต้นไม้กันอีกแล้วนะผมใน EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษเหมือนกันนะผมในการที่ เราจะมาสร้างตัวสติ๊กเกอร์ไลน์นะผมโดยใช้ chatgpt กันนะผมอันนี้แบบว่าในโลกโซเชียลนี่สร้างกันเยอะแยะมากมายเลยนะผมวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทำนะผมว่าเราจะต้องทำยังไง แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถนำไปขายใน Line Stone กันได้ด้วยนะผมก็จะมี 7 ขั้นตอนด้วยกันนะผมขั้นแรกเนี่ยให้พี่เนี่ยล็อกอินไปที่ตัว chatgpt กันก่อนนะผมก็ใช้ตัว Gmail ก็ได้ในการล็อกอินนะผมหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรานะครับผม ทำการใช้ prompt นะผม prompt ในที่นี้ผมจะสร้างเป็นตัวสติกเกอร์ไลน์นะครับผมโดยใช้เป็นหนุ่มออฟฟิศหน้าตาดีนะผมแนวน่ารักน่ารักนะครับผมเป็น9แอปชั่นเป็นแคปชั่นของ เขาเรียกว่าคำเมืองหรือว่าคำของภาคเหนือนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ได้เตรียม prompt มาเรียบร้อยแล้วนะผมสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับผมเราจะได้ภาพแบบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือรูปต้นฉบับนะผมอันนี้ผมก็จะมีต้นฉบับผมจะเอารูปตัวเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นต้นฉบับ แล้วก็เราก็ทำการนะครับผมอัพรูปตัวเองขึ้นไปก่อนนะผม อัพโหลด เนี่ยแล้วก็อัพโหลดรูปตัวเองก่อน หลังจากนั้นเนี่ย เราพยายามเน้นหน้าเรานะผมเพราะว่ามันจะทำให้เห็นภาพออกมาได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ prompt นะผมอันนี้ prompt ผมได้พิมพ์เรียบร้อยแล้วเพราะว่า ถ้ามันพิมพ์ตอนนี้เดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะผม prompt ง่ายๆนะผมก็ใช้ prompt นี้เลย เปลี่ยนรูปภาพนี้นะผมเป็นรูปภาพสติกเกอร์แนวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะผมเป็นหนุ่มออฟฟิศน่ารักพร้อมท่าทาง9แอปชั่นนะผมก็จะเป็นภาษาเหนือโดยมีคำเหล่านี้นะผมคำแรกก็คือเป็นนะผมสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าก็คือสวัสดีนั่นเองนะผม ยุ่งขนาดก็คือยุ่งมากๆเลยนะครับผม 3 รอกำเนอร์ก็คือ รอก่อนนะ 4 กินข้าวด้วยกันก็คือกินข้าวด้วยกัน 5 ขับรถกำเนอร์ก็คือ ขับรถก่อน 6 ซอกกำกอนก็คือหาของอะไรบางอย่างใช่ไหมก็คือหาก่อนนะ อะไรประมาณนี้ 7 ปิกบ้านละก็คือ กลับบ้านละนะครับ แล้วก็ 8 มาตัวกันก็คือมาด้วยกันสิ 9 ฝันดีเจ้าก็คือฝันดีนะ อะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็จะได้พร้อมละง่ายๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเวอร์ชันนี้มันขับเคลื่อนเป็น GPT 4.5 นั่นเองนะครับผมพอเราพร้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการกดได้เลยนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่าสติกเกอร์ไลน์ออกมาเนี่ยผมออฟฟิศเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมมาพร้อมแล้วก็กดเลย 1 2 ไปแล้วนะครับผม ตัวนี้มันจะ generate มันจะใช้เวลานิดนึงนะผม มากกว่าสร้างรูปธรรมดา เพราะว่ามันเป็นการที่ซับซ้อนเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ก่อน การที่เราสร้างสติกเกอร์ออกมาแบบนี้นะผม มันจะเป็นไฟล์ PNG ก็คือไฟล์จะไม่มีพื้นหลัง ที่เป็นพื้นหลังสีขาวแบบนี้มันจะเป็นโปร่งใสนะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันทำออกมามันไม่เป็นโปร่งใสเนี่ย เราสามารถ die cut โดยใช้ Canva หรือ Photoshop เนี่ย die cut ออกมานะผม พอเรา die cut ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตัดเป็นรูปๆแบบนี้นะครับผมแบบนี้ เนี่ยมันก็จะมีพื้นหลังอันนี้ผมตัดไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เนี่ยมันก็จะแบบว่ามีแบบนี้นะผมพื้นหลังเนี้ยเราก็เอาพวกเนี้ยเอาไปขายในสติ๊กเกอร์ไลน์ได้นะครับผมเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับผมอันนี้ผมทำประมาณ 9 อันนะผมแต่ว่าอันหนึ่งที่ผมตัดออกไปนะผมที่มันไม่มีคำที่มัน generate ออกมามันไม่มีคำผมก็เลยตัดเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 8 สติ๊กเกอร์ถึง 40 สติ๊กเกอร์นะผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมัน generate ก่อนนะครับผมอาจจะใช้เวลานิดนึง คือตอนนี้นะครับผมมันมีปัญหาเพราะว่าคนน่าจะทำเยอะด้วยอ๋อแต่ไม่เป็นไรนะผมคลิปนี้ก็จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะผมก็อย่างที่บอกพอเราได้สติกเกอร์พอพี่ได้สติกเกอร์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาตัดเป็นช็อตๆแบบนี้นะผมให้มันเป็นแบบว่าเอาพื้นหลังออกประมาณนี้นะผมอย่างน้อย 8 รูปนะครับผมอย่างน้อย 8 รูปแล้วก็ทำการอัปโหลดไปที่เครื่องในมือถือของเรานะผมในที่นี้เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นตัว iPad นะครับผมแล้วก็จะข้ามไปที่ตัว iPad ของผมเลยนะผมเดี๋ยวจะสอนวิธีการสมัครline sticker Maker กันนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ใน iPad กันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน iPad ของผมแล้วนะผมตอนนี้ผมก็ทำการโหลดแอปมากันมาก่อนนะครับผมแอปตัวนี้มีชื่อว่า Line Sticker Maker นั่นเองนะครับผมทำการโหลดมาเลย ตรงนี้ผมโหลดเรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำการเปิดมันขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่ผมสร้างขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำ replay ให้พี่ดูใหม่เลยนะผมก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปตรงที่สติกเกอร์กันนะครับผมหน้าตาไอคอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราไปตรงสติกเกอร์นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกรูปนะครับผมรูปเราก็ตัดมาให้เรียบร้อยนะผมมีทั้งหมด 8 รูปด้วยกัน เดี๋ยวผมจะทำการ add รูปเข้าไปกันก่อนนะผมอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะผมเราจะตกแต่งอะไรก็ได้หมดเลยมันจะมีฟังก์ชันให้ตกแต่งด้วยผมอันนี้ผมตกแต่งเรียบร้อยผมก็จะข้ามไปนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะมี preview ให้เราดูตรงนี้มันจะเป็นประมาณนี้ถ้าเวลาเราส่งให้เพื่อนเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะผมกดบันทึก แล้วกดบันทึกอีกรอบหนึ่งนะครับผมมันก็จะ add เข้ามา ตรงเนี้ยรูปสติ๊กเกอร์นะผมจะเขาบอกว่าต้องทำให้ครบ 8 รูปเดี๋ยวผมมาตั้งชื่อก่อนนะผมว่าสติ๊กเกอร์ไลน์ผมชื่ออะไรดีนะครับผมจะตั้งชื่อว่านะครับผม ครูต้นไม้ก็แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาเหนือก็อาจจะใส่เป็นภาษาเหนือ ประมาณนี้เรากดเสร็จสิ้นนะผมหลังจากนั้นเราก็ add รูปเพิ่มอีกให้มันได้ครบ 8 รูปด้วยกันนะครับผม รูปสุดท้ายกันแล้วนะผมพอเราไล่ครบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะผมมันจะมีบอกว่าจะเอา 8 รูป 16 รูป 24 ก็ได้นะผมตามที่เขาบอกนะผมแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดยืนยันจำหน่าย แต่ว่าอันนี้ผม จำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ทำการรอให้ Line Sticker Maker เนี่ยเขาอนุมัติมาเขาจะส่งเมลไปที่ ในเมลของพี่ที่ ไว้สมัครไว้นะครับผมแค่นั้นเอง โอเคหลังจากที่พี่ได้เรียบร้อยแล้วพี่ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วเราก็รออนุมัติเนาะรอรับเมลแค่นั้นแหละ แล้วพี่ๆเนี่ยลองทำสติ๊กเกอร์ไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ๆทำแนวไหนนะครับผมสวยแค่ไหนลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอบอกผมหน่อยนะครับผมหรือมีปัญหา ก็สามารถทักถามที่ LINE OA ใต้คลิปได้เลยนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดไลค์นะผมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปไอเดียดีๆนะครับผม